ครับผม กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะครับผม กะมื้อนี้กะมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวหลองกะมีแนวทางเลขธูปปู่ศรีสุทโธมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมเนาะ กะครับผม กะก่อนสิเข้าไปรับชมนะครับ บ่าวหลองกะมีคำเตือนเช่นเคยนะครับผม ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด คลิปต่อจากนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ กะมักไผมักมันนะครับเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักในแนวทางเลขธูปที่บ่าวหลองจะจุดต่อไปนี้ก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะ กะเลขธูปนะครับ เลขธูปต่อไปนี้ที่บ่าวหลองจะจุดนะครับ นี่ครับผม เห็นกันอยู่บ่ครับ อาจสิบ่ชัดปานใดเนาะ ก็เป็นเลขธูปปู่ศรีสุทโธนะครับ ที่บ่าวหลองบูชามาพร้อมปู่นะครับเนาะ นี่ครับ ปู่ศรีสุทโธนะครับเนาะ ก็เป็นธูปดอกเดียวนะครับ มีธูปดอกเดียวนะครับ ที่เพิ่นเอามาให้นะครับเนาะ ปู่ศรีสุทโธนะครับผม ครับผม ก็เดี๋ยวมาจุดกันเลยนะครับ ขอพร บ่าวหลองก็อธิษฐานขอพรปู่แล้วนะครับเนาะ ก็ขอให้แนวทางเลขธูปที่บ่าวหลองจะจุดต่อไปนี้นะครับ ก็ขอให้ออกแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเนาะพี่น้อง งวดประจำวันที่ 1 นะครับผม ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆ คนนะครับ ก็มีโชคลาภนะครับผม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ถ้าผู้ใดบ่มักแนวทางเลขธูปก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมเนาะ เด้อปู่เด้อ ขอสามตัวเด้อปู่เด้อ แนวทางหวยรัฐบาลไทยเด้อปู่เด้อ สาธุปู่ ครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันพระนะครับผมเนาะ บ่าวหลองก็มีโอกาสได้ซื้อดอกบัว แล้วก็ซื้อดอกบัว ดอกไม้ แล้วก็เอาน้ำ เอาหมากเอาพลูนะครับเนาะ ก็มาถวายนะครับ มาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาถวายปู่นะครับผมเนาะ ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับผม เป็นกำลังใจให้บ่าวหลองให้เด้อครับผมเนาะ ก็อย่างที่บ่าวหลองบอกนะครับ ธูปดอกนี้ก็คือเอามาตั้งนานแล้วนะครับเนาะ มาพร้อมปู่นะครับเนาะ มาพร้อมปู่ศรีสุทโธนะครับ แต่วันนี้บ่าวหลองเว้ากับปู่ว่าธูปดอกนี้นะครับ บ่าวหลองจะขอจุดในงวดในวันที่ 1 นะครับเนาะ ในแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ก็รอชมนะครับพี่น้องว่าแนวทางปู่สิถืกอกถืกใจ FC บ่นะครับเนาะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ตัวแรกก็มาแล้วนะครับพี่น้องแต่บ่ค่อยชัดปานใดนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ครับกดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองให้เด้อครับผมเนาะ สาธุปู่ขอให้แนวทางเลขธูปต่อไปนี้ ออกมาในแนวทางหวยรัฐบาลไทยด้วยเถิดนะครับเพื่อให้ PFC นะครับ ที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับได้เห็นแนวทางเลขธูปนะครับเนาะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับไอ้พี่ๆที่ว่าตกทุกข์ได้ยากนะครับในตอนนี้นะครับผมเนาะ ก็สิ่งใดที่บ่ลองเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกก็ บ่ลองก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะ สาธุ น่าจะเป็นเลข3นะครับผมแต่บ่ค่อยชัดนะครับเนาะ น่าจะเป็นเลข3นะครับ บ่ค่อยชัดนะครับพี่น้อง เห็นกันอยู่บ่เนาะครับพี่น้องไอ้ตัวแรกนะครับเนาะ น่าจะเลข3นะครับบ่3กับ8นะครับพี่น้อง ผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับผมเนาะ ก็ในธูปดอกแรกก็บ่หลองก็มีโอกาสได้ไป กราบไหว้ขอพรไอ้ไข่นะครับบ่หลองก็จุดไปแล้วนะครับเนาะก็ผู้ใดยังบ่ไปรับชมก็ไปย้อนรับชมเบิ่งได้นะครับเนาะสำหรับแนวทางเลขธูปนะครับบ่หลองไป กราบไหว้ไอ้ไข่นะครับที่วัดนะครับเนาะก็ได้ขอพรเพิ่นจุดธูปนะครับผม แต่ว่าแนวทางเลขธูปมื้อนี้เป็นแนวทางของปู่ศรีสุทโธนะครับผมเนาะบ่หลองก็ได้กราบไหว้ขออธิษฐานเพิ่นแล้วนะครับเนาะขอให้แนวทางเลขธูปที่ต่อไปนี้นะครับก็ขอให้ออกมาแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับนม ครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับผมเนาะ ก็ผู้ใดบ่มักก็อยากให้สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับผมก็ บ่ว่ากันนะครับเนาะ แต่ตัวเลข น่าจะเป็นเลข3นะครับตัวแรกเนาะก็กราบขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องบ่ค่อยชัดนะครับ บ่าวหลองก็กราบขอบคุณกำลังแรงใจนะครับผมเนาะทุกๆกำลังใจนะครับผมที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับเนาะ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับผมเนาะ สาธุปู่ ปลายแหลมๆนะครับพี่น้อง ปลายแหลมๆนะครับผมบ่เลข1กับเลข4นะครับ น่าจะเป็นเลข4นะครับผมน่าจะเป็น3 4นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับธูปดอกนี้เป็นธูปมากับปู่นะครับเนาะเป็นมากับพร้อมปู่เลยนะครับเนาะก็ได้บูชามาพร้อมปู่นะครับเพิ่นก็จัดเตรียมมาให้พร้อมปู่นะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นธูปที่เป็นซื้อมาตั้งหากซื้อมาตั้งหากก็เป็นธูป ปู่คือกันนะครับแต่ว่าอันนั้นบูชามาตั้งหากนะครับเนาะ บูชามาตั้งหากนะครับ แต่ธูปดอกนี้เป็นธูปปู่นะครับธูปที่แถมมากับปู่เนาะบูชามานะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องก็บ่อยากให้งมงายกันนะครับผมถ้าผู้ใดบ่เชื่อหรือว่า มองว่างมงายก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับเนาะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเนาะก็บ่ลองก็บ่มีทางรู้ได้นะครับว่าแนวทาง เพิ่นสิออกตัวใดเนาะ แต่สำหรับบ่าวหลองก็เชื่อนะครับเชื่อปู่ศรีสุทโธนะครับเนาะ เพราะว่าบ่าวหลองก็เป็นคนจังหวัดนครพนมนะครับเนาะก็ เชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตั้งแต่บูชาปู่มานะครับก็ถามว่ามีโชคลาภอยู่นะครับแต่บ่ถึงกับก้อนใหญ่นะครับพี่น้องก็ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำนะครับเนาะพี่น้อง ก็บ่ถึงกับหลายนะครับมีโชคมีลาภนะครับผม แต่ว่างวดนี้นะครับเป็นงวดแรกนะครับที่บ่ลองขอปู่นะครับจุดแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ รอชมนะครับพี่น้องรอชมนะครับเนาะ กะมื้ออื่นนะครับเนาะ แนวทางของรัฐบาลไทยเพิ่นก็สิออก กะผู้ใดมักแล้วก็เห็นตัวเลขแล้วก็ ลองไปหาเบิ่งแผง สลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับพี่น้องเนาะ กะเพื่อมีก็ลอง ซื้อไว้จักใบนะครับพี่น้องเนาะนะครับผม เดี๋ยวรอรุ่นตัวที่3กันนะครับว่าเพิ่นสิให้ตัวใดนะครับเนาะสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ แต่เลขข้างบนนะครับผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเลยเด้อครับแต่สำหรับบลอง มองว่าเป็นเลข3นะครับผม เป็นเลข3นะครับพอลางๆนะครับแต่บลองก็บ่ค่อยชัดปานใดเนาะ สาธุปู่ขอเด้อปู่เด้อ3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ ขอให้ลูกให้หลานเด้อปู่ กลมๆนะครับพี่น้อง เลข0บ่พี่น้องเลข0หรือเลข9เนาะครับ บ่0กับ8แล้วครับพี่น้อง ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพี่น้อง อย่าบอกนะครับว่าเป็นเลข8นี่พี่น้อง เนาะเพิ่นคือมืดเข้าเนาะครับพี่น้องวันนี้ เลข 0 บ่ครับผม 340 นะครับพี่น้อง 340 เนาะ น่าจะเป็น 340 นะครับ บ่ 340 ก็เป็นเลข 8 หรือเปล่านะ ข้างบนเนี่ยผมก็บ่แน่ใจนะครับพี่น้อง ก็เบิ่งซอยกันครับผม ผู้ใดเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเนาะ ก็ถ้าจะให้ตีนะครับพี่น้อง เลขบนนี่ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวบ่าวหลองจะเขียนให้แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวพี่ๆ FC จะได้เห็นกันนะครับ แป๊บนึงนะครับผม เดี๋ยวบ่าวหลองเขียนใส่ปากกาให้เบิ่งก่อนนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมองกันได้สองทางนะครับ 340 เนาะ กับ 840 นะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ บ่าวหลองมองเห็นเป็นข้างบนเป็นเลข 8 นะครับเนาะ 840 นะครับ หรือว่า 340 นะครับพี่น้องเนาะ กะ FC ท่านใดมองเห็นเป็นเลขตัวใดกะลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้กะบ่าวหลองกะขอลาพี่ๆ น้าๆ ทุกคนเพียงส่ำนี้เด้อครับผมนะครับ ขอบคุณกำลังใจนะครับเนาะ ขอบคุณกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ก็ขอให้พี่ๆ ทุกคนนะครับ ก็มีโชคลาภในแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ